สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับแคนในรายการตามติดชีวิตดาวครับเวลาดีๆสี่ทุ่มอย่างนี้แคนก็จะพาคุณผู้ชมไปตามติดดูเรื่องราวชีวิตของคนในวงการบันเทิงมาฝากกันทางช่อง Act Channel แห่งนี้ครับ สำหรับวันนี้ครับแคนจะพาคุณผู้ชมไปตามติดนักร้องคุณภาพเสียงดีดีกรีแชมป์เดอะสตาร์อย่างแก้มวิชญานีกันนภัทรโดมจารุวัฒน์และตั้มวราวุธกับเบื้องหลังการซ้อมสี่โพธิ์ดำคอนเสิร์ต Concert in the Theater ที่ตอนนี้ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆครับจนต้องเพิ่มรอบกันเลยทีเดียวและเมื่อได้รับกระแสตอบรับที่ดีขนาดนี้มีหรือครับที่พวกเขาจะอยู่กันเฉยๆเพราะว่าตอนนี้พวกเขากำลังซุ่มซ้อมคอนเสิร์ตนี้กันอย่างหนักแทบทุกวันครับและวันนี้แขกก็จะพาคุณผู้ชมไปซุ่มดูก็ซ้อมกันบรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
ถือเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกที่เกิดขึ้นในโรงละครรัชดาลัยเธียเตอร์ก็ว่าได้นะคะสำหรับคอนเสิร์ตสี่โพธิ์ดำ in the Theater ที่วันนี้พวกเขาทั้งสี่คน แก้มกันโดมและตั้มพร้อมเทให้หมดหน้าตักกันเลยทีเดียวค่ะ งานนี้นะคะทั้งสี่คนฟิตซ้อมอยู่ร่วมสองเดือน พร้อมทำการบ้านและฟิตร่างกายมาอย่างดีเลยละค่ะ วันนี้พวกเราก็บุกไปเก็บภาพบรรยากาศเบื้องหลังเวทีเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์มาฝากกันด้วยละค่ะ
หากบอกความจริงสักคำว่าทำไมต้องมาจากไป จะไม่ว่าสักคำฉันทำรุนแรงเหลือเกินเกินใจของคนจะทน ต้องย้อนรนตะเกียกตะกายอยากจะมาพูดทาง ทำไมถึงทำง่ายได้ ไม่เห็นใจบ้างเลย มีแผ่นดินที่อยู่ไกลสุดฟ้า ยังคงรอให้เราได้ตามหา ฉันจะพาเธอ จับมือฉันไว้เราจะไปด้วยกัน ให้ความรักนั้นนำส่งทางก้าวไป อยากยังแค่ไหนไม่ว่าแค่มีเสียงเพลงคู่ใจ ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านแดนสวรรค์แสนสุขใจ ถ้ามีใคร บนฟ้า ขีดดวงชะตาเราสองต้องกัน ขออย่าเปลี่ยนให้เธอเป็นฝัน อย่าจากพรากกันฉันและเธอไม่คลาดคลา
อ่าแล้วตรงนี้คือคือตรงเนี้ยอ่าการการอยากไปไหน เมื่อกี้การนั่งไปแล้วคือคือคือโดมโดมพอจากตรงนี้ปุ๊บเมื่อกี้แก้มอยู่ไหนทำไม แก้มอยู่ไหนปุ๊บพอแก้มลุกไปแล้วเอ้ยแก้มลุกไปโดมนั่ง โดมไปนั่งแล้วพี่การไปไปยืนไปยืนไปยืนข้างหลังน้องไปยืนข้างหลังโดม อ่า เกาะไหล่โดมไว้ก็ได้ไม่ไม่ไม่เออเอออะไรแบบนั้น ไม่ใช่อีทีเว้ย เอออะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้อง ฉันได้แต่เจียมตัวว่าฉันนั้นเป็นใคร ก็แค่เงาอันเลือนลางได้แสงสว่างจากเธอเพียงแค่เริ่มใดเท่านี้ก็สุขใจ เกินพอ
ยืนอยู่ที่เดิม หันซ้ายโนอาเย แค่นั้นละเป๊ะนั่นแหละค่ะไปพี่กันก็เดินเดินแล้วมองเปียโนเลยครับ ปึ๊บอ่ะแล้วก็ร้องกับเปียโนอ่ะปึ๊บ
หากให้คิดนั้นลำบากหากให้ใกล้ชิดกัน แต่เธอรู้ไหมว่าใจของฉันสับสนมากเหลือเกิน เธอไม่ได้รักไม่รักฉันเลย ฉันได้ยินต่อไปเพื่อรักเธอ
และล่าสุดนะคะข่าวดีสำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรงานนี้พวกเขาจัดเพิ่มรอบอีกสองรอบค่ะคือในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะซื้อบัตรได้แล้ววันนี้นะคะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะช่วงหน้านะคะตามติดไปดูหนุ่มฮั่นอิสริยะปั่นจักรยานท้าแดดการกุศลพร้อมกับเหล่าแฟนคลับกว่าร้อยคนกลางสวนรถไฟค่ะบรรยากาศจะชื่นมื่นขนาดไหนห้ามพลาดนะคะ ส่วนคำถาม
ครับผมกันนภัทรครับวันนี้ครับกันมี
อย่ามองตรงนั้น จะมองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่
กลับมาตามติดกับอีกหนึ่งหนุ่มฮอตอย่างฮั่นอิสริยะค่ะมาปั่นจักรยานท้าแดดการกุศลกลางสวนรถไฟพร้อมกับเหล่านางแบบและเซเลบริตี้คนดังค่ะแถมยังได้เหล่าแฟนคลับร่วมร้อยชีวิตมาร่วมปั่นกันแบบใกล้ชิดอีกด้วยงานนี้เจ้าตัวก็เลยไม่พลาดที่จะหนีบเอาน้องหวานเย็นจักรยานคู่ใจมาด้วยค่ะบรรยากาศจะพาชิลกันขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนๆ รายการตามติดชีวิตดาวนะฮะ ไม่ได้มาตามกันนานลืมผมหรือยังนะ ก็เอาเป็นว่าคือวันนี้นะต้องบอกว่าเช้ามากๆณเวลานี้นี่คือเวลากี่โมงดีเอ่อตอนนี้แปดโมงครึ่งแต่ว่ามากันตั้งแต่เอ่อเรียกได้ว่าหกโมงเช้ากันเลยทีเดียว เพราะว่าวันนี้มาทำกิจกรรมออกกำลังกายกันมาปั่นจักรยานกันไม่ใช่มีแค่ผมนะมีอีกเอ่อเป็นร้อยๆชีวิตเลยตอนนี้อยู่ข้างหลังนะเขาเตรียมตัวกันอยู่แล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้จะทำอะไรบ้าง แล้ววันนี้ผมเอาจักรยานมาเองด้วย ก็หลายๆ คนอาจจะรู้จักอยู่แล้วว่าจักรยานผมชื่ออะไรนะจ๊ะน้องหวานเย็นวันนี้เอามาด้วยเดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศภายในงานจะสนุกสนานแค่ไหนครับผม
โปรไฟล์อย่างเธอถูกใจเหลือเกินหน้าตาเธอน่ารัก ยิ่งต้องหัวใจโหลดไวเหลือเกินหน้าจอมีแต่รักรักอยู่ดีๆไม่ทันระวังเลย
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไป โชคดีเดินลงเส้นชัยหนึ่ง
แล้วมองอะไรกันมองฉันมาตั้งนาน แล้วมองทำไมกันมองให้มันน้อยๆหน่อยแล้วมองอะไรกันดูแล้วใจไม่ดี แล้วมองทำไมกันดูไม่ดีเสียเลยฉันไม่เข้าใจแต่เธอนั้นมองอะไรอยู่คิดอะไรบางอย่างกับฉัน เห็นเห็นเธอมองอย่างนี้แล้วทำให้ใจหวั่นจะมองฉันอย่ามองอย่างนั้นเลยอย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น จะมองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองอย่างนั้น อย่ามองอย่างนั้น
ตอนนี้ยังไม่ครบรอบครับผมแต่ว่าปั่นมาเป็นระยะประมาณหนึ่งแล้วนะฮะ แต่แฟนคลับเหนื่อยกันทุกคนแล้ว
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย เหนื่อยเราไม่เหนื่อย เมื่อยเราไม่เมื่อยเราตามไปเรื่อยๆเพราะเราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อย
ระวังคนครับ
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอเรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ
ชิลครับ ลองถ่ายแฟนคลับผมดูนะฮะ ผู้สูงวัยทั้งหลายไม่ไหวแล้ว
เธอบิดใจฉันไปบิดใจฉันมาบิดกันจะเพลินเธอบิดแรงเหลือเกินบิดกันทุกวันจนเบี้ยวไปเบี้ยวมา เธอบิด
และช่วงหน้านะคะยังคงตามติดหนุ่มฮั่นที่จะมาบอกเราว่าการปั่นจักรยานนั้นมีข้อดียังไงบ้างต้องรอติดตามกันค่ะ
อย่ามองตรงนั้น จะมองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองอย่างนั้น อย่ามองอย่างนั้น จะอยากจะ
สำหรับบรรยากาศตะกี้นะฮะที่เห็นไปเนี่ยก็สนุกสนานกันไปปั่นจักรยานกันไปนะครับผมถ้าถ้าถามผมว่าเหนื่อยไหมยังครับผมยังได้อีกนะฮะแต่ว่าลองไปถามแฟนคลับดูนะฮะว่าเขาไหวหรือเปล่านะฮะ เหงื่อเหงื่อตกกันเป็นแถวๆนะการออกกำลังกายอีกแบบหนึ่งดีกว่าเพราะว่าถ้ากิจกิจวัตรประจำวันคือการที่มันทำทุกวันแล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าอันนี้คือบางวันได้ปั่นบ้างบางวันไม่ได้ปั่นเพราะว่าก็ safe safe นะเพราะเขาบอกว่าบางทีอะไรที่มันมากไปก็ไม่ดีเพราะเขาบอกว่าปั่นจักรยานเยอะๆบางทีอาจจะมีลูกยากนะฮะ ก็ safe safe ไว้ครับผมข้อดีในการปั่นจักรยานนะฮะที่ที่ผมรู้มาเนี่ยก็คือหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างเลยคือทำพูดง่ายๆคือให้เราเนี่ยร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็หัวใจหัวใจมันจะเต้นพอหัวใจเต้นดีปุ๊บจะทำให้ทุกทำทุกอย่างร่างกายก็จะแข็งแรงแล้วก็เหนื่อยยากอะไรเงี้ยครับผมทำอะไรก็ง่ายขึ้นง่ายขึ้น
ใครมันจะไปเข้าใจ ไอเรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ
ครับผมก็ผ่านไปแล้วนะฮะกับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับผมก็วันนี้เอาเป็นว่าเออไม่ได้เจอกันตั้งนาน วันนี้ก็ได้เจอกันแล้วนะ ก็ยังไงกิจกรรมน่าจะเป็นอะไรแบบไหนจะโหดจะสนุกแบบไหนยังไงก็ไว้เจอกันครับ ตามติดชีวิตดาว
เอาละครับวันนี้หมดเวลาของรายการตามติดชีวิตดาวแล้วครับคุณผู้ชมสามารถครับ
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ